สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้จักการบูลลี่ไหม ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพียงแค่การบูลลี่คำคำเดียว อาจจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปตลอดกาลก็ได้นะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนผมคนคนหนึ่งที่ได้รับการบูลลี่มาอย่างหนัก เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อ เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อช็อป ผมมาจากต่างจังหวัด ผมมาเรียนต่อมหาลัยในเมืองกรุง พร้อมกับความคาดหวังมากมาย ผมไม่ได้มีความสามารถมากมาย และผมใช้ชีวิตตัวคนเดียว เพื่อนสนิทของผมต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง รวมทั้งตัวผม และต่อไปนี้คือชีวิตของผมในรั้วมหาลัย
อย่างนั้นเหรอวะ กูว่าได้พอๆพวกมึงเลยวะ แล้วเพื่อนเราอีกคนเนี่ย มันจะเอายังไงดีวะ มันชื่ออะไรนะ ไอ้ช็อปเหรอ
กูว่ามันก็คงได้คะแนนน้อยกว่าเราแหละมั้งมาตรฐานพวกเราแม่งดีเกินไปว่ะ
กูว่างั้นแหละเพื่อน ยังดีแค่ไหนนะเว้ยที่เรามองมันว่าเพื่อนอ่ะไม่มีใครเอามันแล้วนะเว้ย
จริง
เออ ก็จริงที่มึงพูดนะดีขนาดที่เราเห็นมันเป็นเพื่อน
เนี่ยกูรู้สึกหิวๆเลยว่ะ
หิวเหล้าเหรอเพื่อน
หิวข้าวดิวะ กินอะไรดีเพื่อน
อืมซุกี้ดีกว่าไหมพวกเรา
โอ้โหสุกี้เหรอท้องเสียดิเพื่อน
ขอลาก่อนวะ
ลูกสาวเขาอร่อยนะเว้ย ก่อนจะไปกินกันเนี่ย มันมาหรือยัง เออ
มันจะรู้หรือเปล่าว่าเราอยู่ห้องเนี้ย
<laughs> นั่นนะสิ
ฮะ
กูไม่น่าไปนะเพื่อน
ทำไมวะ
อยากกลับหอนอนว่ะ
อุ้ย
กินก่อนดิวะเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวมาวะ
สอบเป็นไงกันบ้างเนี่ย
ก็คะแนนดีอยู่นะ
อาจารย์แม่งเรียกไป ตรวจงานว่ะ เฮียแม่งไม่ค่อยไหวเลยว่ะวิชาเนี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนวิชาเดียวเอง
มันยากอ่ะเพื่อนกูทำไม่ได้ว่ะเพื่อน
โอ้ก็ลองตั้งใจเอาใหม่หน่อย
โอเคเพื่อน
อืม
อย่าไปสนใจเลยช็อปกินข้าวดีกว่าเพื่อนไม่ผ่านวิชาเดียวแค่ดอก
จริงเว้ย
ไปเพื่อนกินข้าวดีกว่าเว้ยบอน
ไปดิเว้ย
นอนด้วยดิวะ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
โอเคเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ นักศึกษาโทรมาเพื่อถามว่าการกระจัดกับระยะทางต่างกันยังไงหรอ อ๋อโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะโอ้
เฮ้ยขอโทษครับอาจารย์
เอ่อขอขอโทษครับนักศึกษา
ครับ
เออขอบใจมาก
ครับผม อาจารย์เป็นเป็นอะไรบ้างครับ
อ่าอาจารย์ไม่เป็นอะไรครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ อ่ะนักศึกษา นักศึกษาเป็นอะไรเปล่าทำไมเงียบๆจัง
เออ เรียนไม่ค่อยได้ครับอาจารย์
ไม่ได้หรอ
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันก่อนก็ได้ครับอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันเดี๋ยวมีอะไรเล่ามาให้หมดนะ
โอเคครับโอเค ได้ครับ
อาจารย์ชื่อกิตนันนะเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเกษม โอเคปะเดี๋ยวไปคุยกันนะ
ป่านนี้ช็อปมันเป็นไงแล้วมั้งวะ
ข้าก็ไม่รู้ว่ะแม่จะเกิดมาทำไมวะโง่ดักดานขนาดเนี้ยอยู่ในท้องแม่เหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ข้าว่าสมองคงไม่โตไปมากกว่านี้หรอกนะ
ข้าว่าเลยมันน่าจะเอาสมองมันจากท้องแม่มันว่ะ
อืม
ว่าวะ ถึงได้โง่อย่างเงี้ย เฮ้ย
ทำไมพวกมึงพูดงี้วะ
แล้วทำไมวะ
ฮะห้องเหรอ ห้องเหรอ
จะเอาวะ
เอาว่า เดี๋ยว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 
จริงจริง
มึงเจ๋งเหรอ
โง่
ไม่ใช่อ่ะฮะมีไหม โถ่เว้ย
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
สักทีดิวะ
โธ่อย่าทำเลย
ไปดีกว่าเว้ย
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ นักศึกษาเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่มีครับ
มีอะไรครับอาจารย์
แน่ใจ
ครับผม
งั้นพาไปดูกับอาจารย์หน่อย
ไม่จานไม่ต้องไปหรอก
เรียนแล้วอาจารย์
ไม่มีเลยครับ
อาจารย์ไม่ได้ยินอะไรจริงๆนะ
ไม่มี
อาจารย์
ไม่มี
มาพาไปเร็ว
อาจารย์
โอ้ย ไม่มีหรอกครับอาจารย์
แน่ใจไม่มีอะไรหรอ
ฟังก่อน
ไม่มีอะไรหรอก
อาจารย์ฟังก่อนนะ
ปล่อยอาจารย์อาจารย์
อาจารย์ไม่มีอะไรอาจารย์
อาจารย์ไม่มีอะไรอาจารย์
อาจารย์
ธรรมรัก ธรรมรัก ธรรมรักธรรมรักเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมผมโดนเพื่อนต่อยแล้วครับอาจารย์
โดนเพื่อนต่อยเหรอบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ใช่ เจ็บ
เฮ้ยนักศึกษาไหนบอกว่าไม่มีอะไรไง มาชัดเจน มา พวกเธอสามคน ออกไปคุยกับอาจารย์ข้างนอกเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่
แม่งสร้างปัญหาให้พวกเราอีก
เดี๋ยวธรรมรักเดี๋ยวออกไปคุยกับอาจารย์ข้างนอกด้วยนะ
โอเคครับอาจารย์
โอเคมาไป ไหนพวกเธอเล่ามาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันน่ะมาต่อยผมก่อนน่ะ
จริงเหรออ่ะเราล่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมก็ยืนดูเพื่อนเฉย
แล้วเรา
คนห้ามครับอาจารย์
ธรรมรักไหนเล่าให้เล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ
ก็พวกมันนะครับนินทาผมลับหลัง ผมก็ อดทนไม่ไหวครับอาจารย์
นินทาเรื่องอะไรเหรอ
เรื่องคะแนนสอบเรื่องเกรดเรื่องอะไรแบบนี้ครับ
แค่เรื่องคะแนนสอบพวกเราถึงกับต้องบูลลี่ธรรมรักแล้วก็ทำร้ายร่างกายเลยเหรอ
ก็มันใช้ความรุนแรงกับพวกผมก่อนนะครับแถมยังไม่ชุดคะแนนกลุ่มพวกผมอีก
แล้วทำไมเธอต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วย ธรรมรัก
ครับ
เธอทำเขาก่อนจริงหรือเปล่า
จริงครับผมอดทนไม่ไหวครับที่เขาเพราะว่าผมมาด่าผม
อ่ะเราสองคนว่าไง ว่าเขาจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงครับจริงครับ
อาจารย์จะสอนอะไรให้ การบูลลี่คนอื่นไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจ มันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลย แทนที่เราจะสอนเพื่อนตั้งใจสอนเพื่อน หรือมาปรึกษากับอาจารย์เรื่องคะแนนคะแนนจะได้อาจารย์จะได้ช่วยเหลือพวกเราให้ แต่เรากลับเลือกที่จะบูลลี่คนอื่นแบบนี้ เห็นไหมว่ามีแต่การสร้างปัญหาให้เท่านั้น
เออ งั้นเราก็ขอโทษแล้วกันที่ไปต่อยเองก่อนนะ
เออโทษเหมือนกันเพื่อน
โทษเหมือนกันเพื่อน
ขอโทษเหมือนกันเนอะ
โอเคเพื่อน เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้นะ
ได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ขอโทษเหรอเพื่อน
เหมือนกันวะ
เราต่อยแก
ครั้งนี้อาจารย์จะไม่เอาเรื่องพวกเธอ อุ้ย อาจารย์มีสอนต่อ เดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปแล้วเพื่อน ขอโทษนะเว้ย
บางทีชีวิตของเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบในทุกวัน ทุกข์บ้าง สุขบ้าง มีรอยยิ้ม มีน้ำตา แต่เราอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะชีวิตของเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคำพูดของใคร
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง